วันนี้จะมาเล่น map กระโดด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 
โดดพ่อง มั่วไม่ได้กระโดดไอสัตว์
อ้าวนี่กระโดดให้ตรงนะครับ
มันเป็นแมป อะไรให้บอกว่าอะไรให้ไปถึง จุดสิ้นสุดข้างล่าง
ให้ถึงข้างล่างอ่ะเออใช่เป็นแบบดันๆนะ
เออ มาด่านเอานี้ก่อนง่ายสุดละ อันนี้โจ
วันนี้เราก็เริ่มกันเลย
ขึ้นมาเร็ว
ทำตรงนี้
สีไหนวะไม่รู้เมื่อกี้เอาสีเขียวสีเขียว
ไหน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  เมื่อกี้ก็ขึ้นไปแล้วจะลงมาทำไม
มึงลงไปทำไม
เออใช่
นี่ง่ายสุดละ กูลงละ อ้วกกูตาย ผ่านแล้ว
นี่คือชาวกระโดดของประเทศไทย
อุ้ยเหี้ยเกือบผ่านแล้ว
ชอบคือเฮมคือชอบคือเสีย
มันง่ายมากแต่กูอะ
ตกตรงกลางเป๊ะเลยแต่แพ้
ผ่าน
ใคร
กู
ที่อันแชมปี้
อ๋อกระลัว ไอ้กากกูผ่านแล้ว ง่ายมากด่านนี้ ง่ายที่ไหนล่ะ
โคตรยากเลย
ตายสองรอบเลย เราต้องฆ่าตัวตายด้วยนะถึงเราจะมาเกิดข้างบน โจเร็วๆรีบให้ผ่าน โจมา
มาดิกูทำเอง For things to
ต้องเหยียบสีเขียวอะ
เห็นแล้วไอ้ที่แดงดึงใช่ไหม
สลาม
Fucking dude
เนี่ยกูผ่านอีกแล้วง่ายๆ
Fucking dude
เออผ่านสักที
Dude
อ้าวเหี้ยกูตาย
<laughs> Dude
ไม่เป็นไรแต่กูผ่านแล้ว
Dude Dude
เร็วๆ
Dude Dude
เร็วๆฆ่าตัวตายตรงนั้นน่ะ
โอ้ปะเก็บ
ให้โอพีกูด้วยลืมให้โอพีกู
ให้โอพีเพื่อนผม โอพี
กูเล่นนะต่อไปแล้ว
เออทำไปแล้ว
กูไม่ รอลี ผ่าน
โอพี
อุ้ยเหี้ย ตาย ตายได้ยังใส ตายได้จังใสอุ้ย อุ้ยมันเมื่อกี้มันก็ เหยียบสลามครั้งหนึ่งแล้วมันก็ตาย ไอ้เหี้ยเค ให้โอพีกูเสร็จยังเนี่ย
ยัง
เออผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วตาย เฮีย เฮีย มันโดนไปละครั้งหนึ่งแล้วมันก็
มันยังมันให้เอ้ย
เหยียบสลามได้แล้วครั้งหนึ่งแล้วมันก็
ไม่ใช่หัวหน้าเซิร์ฟ
ฮะ
ไม่ใช่หัวหน้าเซิร์ฟมึงเอาไป
ไม่ได้หัวหน้าเซิร์ฟพ่อง
นี่มันเซิร์ฟมึง
เออใช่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  กูก็ลืมไปเซิร์ฟกูนี่หว่า
เอา what the fuck
นี่ด่านนี้โจ
โทษที
สีขาวนี่
ตายก็ยอมตาย
กูก็ตาย
นี่คือตายแบบโคตรเท่ แต่ไหนอะ
นี่สีขาวอ่ะ
I am a champion ครวย
อือ
โอ้โห
มึงยังไม่ถึงไหนเลยกูไอ้นั่นน่ะลงไปสุดข้างล่างแล้วแหละเหลือเหล็กเอ้ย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 
นูดิเซ
เอ้ย
อัน
ได้แล้ว ตาย
กวย อุปปะเก อะปะปะปะเก
ไหนวะ กูเดินวนเลย
อะปะปะปะเก เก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  เดี๋ยวไปด่านอื่นแม่งเลย
กูจะผ่านแล้วตาย
ตาย
เล่นด่านนี้แหละ
เฮ้ยโอ้โหตายแล้ว I'm a champion ไปด่านอื่นแม่งเลย
ตาย ตัดคลิปก่อนเถอะ ตัดคลิปตอนที่เราผ่านเลย
โอ้อัดคลิปต่อดีกว่า
กูผ่านแล้วมึงยังไม่ผ่านเลย
ปุ๊บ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 
Too far in here เนี่ย
ก็มันวิ่งช้าจังผู้กระโดด
โอ้ โว้โว้
ปุ๊บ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 
ถวยถวยถวย
อุ้ยไม่กี่เฉียวอ่ะ
นามาถวยหัวสัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย
โรชีอันเชม
เฮ้ย
ใส่เกียร์หมาไปเลยบูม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 
ตายเหี้ย
เดี๋ยวย้ายด่านแม่งเลย
เย็ดเข้ผ่านละ ด่านสามผ่าน
อุ้ย เอ้า กวนตีนนี่
ด่านสามเหรอ
เปิดด่านสองมันกวนตีนเมื่อกี้ได้ใช่ไหมแล้วก็ตรงล๊อคใช่ไหม ตายเว้ยเฉยเลย
มึงโดนสลามครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมมึงปล่อยมือเลยห้ามโดนอีกเลย กูจะไปด่านสี่แล้วนะ
เมื่อกี้โดนไปแล้ว
ผ่านย่างด่านสอง
ผ่านแล้ว เหลือดิเป็นไง อู้ยเขต อ้าวผ่านด่านสามเหรอ
กูด่านสี่ผ่านแล้วอ้าว เดี๋ยวว่าด่านสี่
โอ้มันต้องตกน้ำ
ยาก แต่อันนี้ง่ายง่าย กูเล่นอยู่
ตายละ
ด่านห้า ไอ้ด่านห้าหรือด่านสี่
เอาสี่
ด่านสี่ง่าย ไอ้นี่มันด่านอะไรวะเนี่ย เอ้า ด่านอะไรวะนี่ด่าน อ๋อนี่ด่านนี้ เขี่ยวหัวไปตรงกลาง เนี่ยด่านเนี่ยต้องไปตรงกลางเสร็จแล้วใช่ไหมแม่งก็ต้องเลี้ยวอีก
ทำไม
เพราะว่ามันบอกว่าตรงกลางมันจะมีบล็อกอยู่ แต่ว่าต้องผ่านตรงกลางให้ได้เออผ่านแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยโดนไปละครั้งนึงก็ปล่อยเลย ผ่าน
โอ้ยมันไม่ผ่านมันไม่ตกน้ำเลยอะ
ง่าย
<laughs> แล้วตัวเองคิดว่าง่ายเหรอ
ไปด่านห้า
โอ้ยไม่ตกน้ำสักที
โอ้ยอันนี้ลายตาจริง ไหนด่านห้าวะ
เฮ้ย โอ้ยตกน้ำแล้ว
ตกน้ำครั้งหนึ่งเหรอ
อืม ด่านสี่กูไม่ชอบด่านเนี้ย
ไอ้เหี้ยตาย แหลกด้วย ตายแบบแหลกๆ
<laughs>
ตาย
เพื่อเซ อันเนช
เนี่ยแบบเนี้ยมึงก้มหน้าให้สุดอะ
ทำไม
มันจะผ่านไหม ตายเหี้ย ก้มหน้าให้สุดอะก้มหน้ามองพื้น
เนี่ย ก้มหน้ามองพื้น อุ้ยพระเจ้าเมื่อกี้เกือบ ตายไหม
กูลองไปเล็มๆบ้างดิ ตาย
อ้าว ICE มา
เชี่ยไอ้สัตว์
อยู่ไหนอะ นางนอกเชื่อ ไอ้มาจากไหนมาจากไหน
มันเล่นมัน ก็ไม่ผ่านเนี่ยชื่อกูด้วย
อู้ฟัก เอ้ยไอ้มึงเล่นข้ามด่านเหรอ
ผ่านแล้ว วู้ ง่าย
มึงเล่น ข้าม ด่าน ทำ
วู้
ไม ไอ้เล่นข้ามด่านทำไม ด่านแรกต้องไปด่านแรกควาย
ด่านแรกเล่นด่านแรกเลยด่านแรกสีอะไรให้มันดูดิ เขียว
เออสีเขียว
เขียวด่านสองสีขาว
นี่ด่านนี้ตรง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 นี้เลย
เดี๋ยวปั๊มเช้ากัน
เนี่ยกูก็อยู่ตรงนั้น กูอยู่ข้างหลังพี่ตุ้ยอ่ะ
เฮ้อมึงตามหลังกูแล้วมึงก็ตกด่านสี่ไปเลย
เออ กูด่านอะไรแล้ววะ ด่านหกมั้งด่านห้าหรือด่านหกไม่รู้ แต่ที่รู้ๆด่านห้ากูผ่านแล้ว
นี่ กูตกมาแล้วใช่ไหมแต่กูไม่ตาย
ใช่
งอ
โจเริ่มจากตรงไหนก่อนนะ
เอ อ
โจเริ่มจากตรงไหนก่อน
เย่กูชนะ
ตรงไหนก่อน
นี่ตรงนี้
นำไปเลย
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
กูเล่นด่านไหนอ๋อด่าน
นี่
ห้า
แล้วเกิดกูตกไปจะตายไหม
ตายอยู่ดีอะ
อ๋อ ไอโจ
ต้องเล่นซ้ำๆอะจนกว่าจะชนะ
ลืมไปกูเล่นด่านหกแล้วนี่หว่า
เออ แล้วมันไปเล่นด่านอะไรมา
ด่านห้า นี่ด่านนี้แหละยากยากจริง
ถึงด่านห้าแล้ว ถึงด่านห้าแล้ว โอเคสับบะ
ตายไหม
ตายสิตายปะล่ะ
ยากยากยาก
ไอ้มันตายปะล่ะ
ด่านแรกง่ายสุดแล้ว
ไม่ตายไม่เหลือดิ
อู้ ไอ้อย่าเล่นข้ามด่าน
เอาไม่ใช่ด่านนี้เหรอ
เออด่านสีเขียวอ่ะ อู้
แป๊บนึงนะ กูเริ่มมึนแล้วต้องหาจังหวะแล้ว
ค่ะ I am the champion แชมเปี้ยนของแท้ นี่คือแชมเปี้ยน
โดดไปห้ามโดนอะไรเลยใช่ไหม
เออ
ถ้าโดนปุ๊บก็ตายอ่ะ
แต่นี้ยากจริงนะเว้ยกูโดนหลายครั้งแล้วเนี่ยยังไม่ถึงข้างล่างเลย
ด่านสี่ก็ยาก ด่านห้าก็ยากวะ ไอ้ <laughs> ยังไม่ผ่านด่านหนึ่งเลย
ยากเอา
กูติดข้างบนอย่างเดียวอะ
โจเล่นเซิร์ฟกูปะ
ไม่อะ
มันเป็นแบบนี้แหละแต่ไม่ใช่คนละอย่างกัน
เล่นซ้ำนี้แหละ สนุกกว่า นะ
แต่ไม่ให้กระโดดกระโดด
มันอัดคลิปอยู่ เฮ้ยเห็ดด่านเห็ด ด่านเห็ดน่าจะยาก
ชนะแล้วใช่ไหม
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
กูยัง
ก็เมื่อกี้โดนโลยนั่นพอดีไง
ผ่านทุกอย่างยัง
หรือด่านหก อุ๊บ
ด่านหกนี่แหละยากกูไม่ผ่านเลยอะ
อันนั้นมันข้ามไปด่านเจ็ดทำไมเมื่อกี้
ลองเล่นด่านเจ็ด
ฉันยากวะ
ยาก
อ๋อกูรู้แล้วเล่นยังไง ด่านหก สัตว์เลยแล้วมึงจะเข้าเข้าออกออกทำไมไอ้
แกลกเนี่ย
เออ ด่านหกอย่าโดดโจ
ทำไม
โดดแล้วมันไม่ผ่านเลย อย่าโดด อย่าโดด
I am fucking fuck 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 I am fucking ปุ๊บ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  ไอสัตว์ไม่ผ่าน
โอ้ยเย็ดเก้
แม่งไม่ตกน้ำแต่ไม่ตกอย่างอื่น คุย เออตายเลย ไอ้มันได้ไหนเนี่ย
ด่านหนึ่งอยู่เลย
โอ้ยผ่านแล้ว โอ้ยง่าย
โอ้ชีพ
ง่ายตรงไหนล่ะ
ด่านหนึ่งพอดีเลยครบเลย
ผ่านแล้ว
ครบเลยโจ
ทำไม
ด่านหนึ่งไปแล้วด่านสองอยู่ตรงไหนอะ
สีอะไรไม่รู้
ด่านเจ็ดแล้วด่านเจ็ดอะง่ายสุด
สีขาวอ่ะสีขาว
ด่านเจ็ดอะง่าย กูลองเมื่อกี้
สีขาวอยู่ตรงไหนอันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยตรงไปใช่ไหมแล้วก็เลื่อนไป
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
แล้วมึงเล่นคำด่าเมื่อไหร่เนอะ
สีขาวกูไม่กล้าว่ะ
เอ้าไอ้สัตว์
กูลืม
ไปเล่นอ่านนี้ทำไม
โจ
ชีพ
วะ
กูว่าแล้วไงทำไมกูถึงแหลก
โอ้ไปหาเลย
ทำไม
กูลืมปรับไอ้นั่นอะไรอ่ะ ปรับให้กูไม่แหลกอ่ะมันบอกว่ามันแหลกเมื่อกี้ แหลกมากเลยด้วย
อ๋อปุ๊บตกน้ำ
งอ
อ๋อชนะแล้ว
โกงไอสัตว์ ไม่ต้องเลยเอาใหม่เลยโจ
<laughs> แต่ไม่ตาย
เออก็ถือว่าโกงนั่นแหละโจ
ทำไมอ่ะ
น่าจริงล่วงรวดเดียวดิ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย ถึงว่าดีแต่เสือกตาย
น่าจริงล่วงรวดเดียวดิ
เนี่ย
ให้ดูศพกูดิ
น่าจริงรวด
ตายอ่ะ
ลงรวดเดียวบอกว่า ปึบเลยอ่ะ
กูอยู่หลังใครวะเนี่ยอ๋ออยู่หลังพี่ตุ้ย
โจมึงไปเล่นด่านใหม่เลย ด่านเมื่อกี้
อ๋อ อุ้ยเหี้ย
มึงไปเล่นด่านเมื่อกี้ใหม่เลย
ด่านเจ็ดกูผ่านแล้วกูไม่ต้องเล่นแล้วเหลือด่านหก
ด่านเจ็ดผ่านเลย
เมื่อกี้กูตกไอ้นั่นหนึ่งครั้ง
เออตรงหนึ่งครั้งแล้วมึงได้เหยียบพื้นไหม
ไอ้โจ พอดี
ได้เหยียบ
เลย
เหยียบแต่ตาย
อือฮึ
ก็ไม่ผ่าน
ต้องรอมันเด้งดึง
ต้องไปกดปุ่มไอ้นั่นก่อน
Fuck you
เฮ้ย กูได้เหยียบหลายครั้งแล้วแหละแต่กูยังไม่ถึงพื้นสักที
โอ้โหไอ้โจอีกนิด
ได้หกกูกดปุ่มแล้วอะ
แต่มึงอะโกงมึงเหยียบแต่ทีละชั้นเนี่ยไอโจ
<laughs> เออ
แม่งโคตรจะโกง
<laughs>
ใครเหรอ
โจ
มันเครื่องแม่งค้างมันก็เครื่องแม่งไอ้นั่นนะกระตุกอะไรพวกนี้แล้วมัน บั๊กไง
เครื่องกูก็กระตุกอยู่หลังไอ้โจอะ
ไอสัตว์หัวร้อนแหละ
หัวล้านหรือหัวร้อน
หัวร้อน
ได้ยินว่าหัวล้าน
ชีพ
ตาย
ดึง ยายโจอยู่ตรงข้างหน้ากูเอง
โคน ชินโคน ทุกด่านมันขอบอกเลยยากอะยากหมดเลยนะ ทุกด่านยากหมดเลย
จะวิ่งแล้วนะ
เอาดีๆเลย
กูยังไม่ถึงด่านสุดท้ายเลย ในด่านสุดท้ายวะ โอ้โหเนี่ยแหละด่านสุดท้าย
เออ ด่าน8ไอ้เหี้ยเคนึกว่าไอ้นั่นด่านสุดท้าย ที่ไหนได้มี เหลืออีก2ด่านก็ชนะแล้ว เหลืออีก2ด่านก็ชนะแล้ว
กูด่านเดียวเอ้ยกูอีก ด่านเดียวกูอะ ด่านนี้กูยังไม่ผ่านเลย
แม่งไม่ยอมตกน้ำสักที
ด่านนั้นง่ายสุดแล้วนะ
ตายเลย
เนี่ยเอ้ยด่านนี้ยาก
ไหนบอกว่าไงไงตายดีอะ
กูทดสอบเล่นเมื่อกี้ ล่วงเลยตายเหี้ยแต่ด่านนี้ยาก
ตาย7
มันเล็งยาก
น้ำไม่ชอบน้ำกูชอบติ๊กหนึ่งมากกว่าเยลลี่ไม่เยลลี่ดิ
กูชอบน้ำมากกว่ารู้ไหมทำไม
สลาม
น้ำมันบอกว่ามันอยู่นิ่งๆถ้าสลามมันเด้ง2 ทีใช่ไหม
รู้แต่กูไม่ชอบน้ำ
แล้วมันจะทำให้ล่วงตาย
มันตกแล้วไม่เคยโดนเลย
ตายหาเลยกู
อุ้ยเฉียวนิดเดียวตรงหน้ากูพอดีเลย อุ้ยเกือบนิดนึง
ดึงไอ้โจได้แล้วเว้ยกระโดดแล้วกระโดดแล้วดึงอ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้พอดึงทีนึงพอมาอีกทีเรียบร้อยแล้ว
ก็เมื่อกี้จะเดินทำไมล่ะ
ไหนไอ้ไหนด่านมึงวะ
ไม่ได้เดิน นันสีขาวอ่ะไหนที่สองอ่ะ
ตอนสอง
ไหนด่านสอง
ไอ้โจพอกูดึงปุ๊บแม่งตายห่าเลย
<laughs>
เนี่ย
ดึงที่เดียวตายห่าเลย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึง
ด่านนี้ก็ยากเหมือนกัน
ถ้าเกิดดึงทีเดียวแล้วตายห่าแล้วได้เล่นตาด่านอื่นไหม
ไม่
ต้องไปกดปุ่มมัน
ต้องไปกดปุ่ม
กดปุ่มอะไรวะ ปุ่ม
เนี่ย
ที่มันอยู่ข้าง
ตรงไหนอ่ะ
มันจะมีปุ่มตรงนี้ปุ่มตรงนี้เห็นปะ
ล่างสุดอะ ข้างล่างสุดอะ
เห็นปะ
กด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมึงก็ต้องกดน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะมีปุ่มอยู่ทุกอย่าง
แล้วจะมีทางลงคืออะไร
ให้ตายให้ตาย ก็สรุปมันให้ตายนั่นแหละ ด่านเนี้ย
ขอบอกไปเลยว่าทุกด่านยากหมดเลย
มาจบคลิปเถอะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดี
ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ยาก
แล้วกูก็ออกนะ
ซับสไครบ์ นะ
เหลือที่หา
แล้วจะทำคลิปใหม่มาให้ดู
แป๊บนึงอย่าพึ่ง
ทั้งวัน
สต็อปคลิปโก โคตรจะฮา
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ชาวโลก
ให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปใหม่ในวันหน้าไม่ก็วันนี้บ๊ายบายไปละ
ข่วย